โอ้โหมากันเยอะยุคพาชากรดัสกรเมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้ว
ครับวันนี้มาเยอะเลยครับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็เพื่อน
ครับ ชากรดัสกรเนี่ยเขา เขาเป็นศิลปินดารา
ครับ
อยู่ในค่ายของบริษัท นะดาราวิดีโอ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่มีบทบาทแสดงแล้วก็ รอบทิศทั่วแดนไทยได้ชมได้หมดเลย
คนติดตามมาก
ครับเมื่อกี้นี่ก็เขามาร้องเพลงเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับคุณด้วยที่
โอ้ขอบคุณมากครับ
เชิญนะฮะก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะฮะผิดพลาดประการใดนวาจาต้องขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับก็ไม่ได้เป็นนักพูดนะฮะอาจจะผิดพลาดนิดๆหน่อยก็สด
นี่ขนาดไม่ได้เป็นนักพูดนะครับ
ไม่ได้
อ่ะนะครับ
ครับก็ฤทธิชาก็วันนี้นะฮะ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่เรียกว่าประเสริฐที่สุดสำหรับคุณฤทธิชาอายุได้ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ เจ็ดสิบเจ็ดปี
เจ็ดสิบเจ็ดยังขนาดนี้พอๆพอๆกันเลยใช่ไหมฮะ
ครับขอให้ทุกท่านนะฮะยังไงก็นึกถึงนะคุณงามความดีของฤทธิชา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นยังไงครับคุณบุญครับนี่ครับ ว่าที่สสพระนครศรีอยุธยา
ว่าที่สสหลายสมัยแล้วด้วยนะ
พระนครศรีอยุธยาผมได้
แต่สมัยหน้า สมัยหน้าได้ด้วยใช่ไหมครับท่าน
สมัยหน้าได้
สมัยหน้าแน่นอน
ช้างพเนียดผม ติ๊กต็อกใส่ไปแล้วคนดูเกือบห้าแสนคน
สมัยหน้าได้ได้แน่นอนครับ
นี่เรื่องจริงเลยครับ ฮะ
ต้องต้องบอกว่าสมัยหน้าแน่นอนแน่นอนครับ
แน่นอนฮะแน่นอน ดูแน่นอนครับเมื่อก่อนขายลูกชิ้นเด็กเป็นสสแล้ว
ต้องบอกว่าว่าที่นะครับว่าที่ผู้สมัครสส
ครับว่าที่ ครับ
พระนครศรีอยุธยาเขตไหนได้ติดตามกันนะครับ
ครับ
อ่ะนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญ
ครับ ขอเรียนเชิญคุณดา ดาครับไม่ต้องบันทึกภาพแล้ว
อ่ะขึ้นมาครับ
รู้ คิดอะไรอยู่
อ่ะเดี๋ยวขอผมขออนุญาตส่งมอบเวทีตรงนี้ให้กับ
ก็ ขอบคุณครับ
คุณอมรินทร์นะครับได้ขับกล่อมบทเพลงให้กับพวกเราได้ฟัง
ครับ นี่ครับ ดาดอกมันดันฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณดาด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คงจะจำก็ได้ก้นกุฏิของดีดอกมาดัน
ก็
คนคนนี้
เดี๋ยวหลังจากพวกเราเนี่ยจะมีเดินแบบด้วยนะ
แบบแล้วโอ้สวยสดงดงามนะฮะ
สวยสวย
จับตาดูดีๆครับเดี๋ยวเราเราจะนำท่านผู้ชมไปชมลีลาการเดินนะของนางแบบหลากหลายรูปแบบหลากหลายลีลานะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
อดใจรอสักนิดหนึ่งครับ
นี่นี่เขาถ่ายไปไหนเนี่ย ถ่ายเยอะจังเลยเนี่ยโอ้โอ้
เอาถ่ายเยอะ ก็
โอ้ดีมากเลย
อ๋อได้ขอบคุณมากครับ
ล้านสี่สิบแล้วล้านสี่สิบแล้วดีมาก
ก็ล้านสิบขอบคุณมากครับสำหรับ ติ๊กต็อกอ่าดีครับดีครับ
ครับ
ยังไงขอให้เจริญก้าวหน้าขอให้ดังนะฮะขอให้ดัง
ดูได้เลย
นะครับชมงานนะครับก็อยู่ที่ ที ที วี News นะครับ
ครับครับ
ทีวีออนไลน์ของทีเพชรนะครับ
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ดีครับ นี่ครับกระจายข่าวไปทั่วประเทศนะฮะ
พี่พี่จะร้องเพลงไหมเนี่ย
เอาร้องเพลงนะฮะร้องเพลงสักสักสิบเพลง
ก็
สักสิบเพลง
โอ้ย
ก่อนจะฟังเพลงแรกเอาเพลงสุดท้ายไปผมก็จะลงเวที
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เพลงแรกๆทำไมไม่ร้องฮะ
อะไรนะ
เพลงแรกๆทำไมไม่ร้องฮะ
เขาร้องกันหมดแล้ว
โอ้ มาเล่นขำตอนนี้เลย
ขอบคุณครับเดี๋ยวเรา
เวรกรรมยังไง
เดี๋ยวรอบ